สวัสดีครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงหน้าแล้งและก็หน้าร้อนนะครับ หมดฝนไปนานแล้วแหละซึ่งต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยบางทีเราก็มีการลงทุนนะครับแล้วเราจะมีวิธีการดูแลยังไง ให้น้ำยังไงให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยรอดแถมวิธีการที่ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้เนี่ย ยังสามารถประหยัดทั้งน้ำมันประหยัดทั้งเวลาและก็ประหยัดทั้งแรงงานด้วยนะครับเพราะว่าหากเราปล่อยให้ดินรอบโคนต้นขาดความชื้นนานเกินไปเนี่ยรากถ้าขาดความชื้นก็จะส่งผลต่อการกระจายตัวของรากฝอยส่งผลต่อการหาอาหารส่งผลต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตครับดีไม่ดีอาจตายไปในที่สุดซึ่งในคลิปนี้ผมได้สรุปมาสองอย่างจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะครับมีข้อควรรู้อยู่สองอย่างหลักๆคือ หนึ่งละควรให้น้ำทุกสองวันหรือวันเว้นวันนะครับหรือถ้าใครมีวัสดุคลุมโคนต้นก็อาจจะยืดเวลาได้หน่อยนะครับแต่ที่สวนผมเนี่ยจะให้น้ำไม่เกินสองวันนะครับคือสองวันครั้งหนึ่งถึงดินจะมีความชื้นก็ต้องเติมความชื้นเข้าไปนะครับนี่คือเคล็ดลับอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือในการให้น้ำแต่ละครั้งในสวนผมเนี่ยดินต้องมีความชื้นลึกลงไปประมาณสามสิบเซนติเมตรครับเราจะรู้ได้ยังไงผมใช้วิธีนี้เลยเอาไม้ปักลงไปครับเอาไม้แหลมปักลงไปถ้าปักลงดินได้เกินสามสิบเซนติเมตรแสดงว่าโอเครากแก้วรากฝอยรากแขนงมีความชื้นเต็มที่นะครับแบบนี้ต้นไม้โตไวแน่นอนคือจะใช้วิธีนี้เป็นการวัดนะครับไม่ได้จับเวลาดูว่าต้องให้น้ำกี่ชั่วโมงให้น้ำกี่นาทีประมาณนี้ผมใช้วิธีนี้นะครับซึ่งข้อดีของการให้น้ำตามวิธีนี้เนี่ยคือการให้วันเว้นวันหรือทุกสองวันครั้งประมาณนี้ มันจะทำให้เราประหยัดน้ำมันครับ เพราะว่าหากเราอาทิตย์หนึ่งติดปั๊มทีนึงดินแห้งดินไม่มีความชื้นดินก็จะดูดซับน้ำในปริมาณมหาศาลลงไปเพื่อกระจายให้เกิดรัศมีความชื้นแบบกว้างๆแน่นอนว่า เปลืองน้ำเปลืองน้ำมันแน่นอนนะครับหากเรานานๆทีติดปั๊มนะแต่ถ้าเรารดน้ำทุกสองวันหรือวันเว้นวันเนี่ย จากน้ำมันสองลิตรที่เราเคยสูบน้ำสมมติว่าเราปลูกต้นไม้ร้อยต้น เราใช้น้ำมันครั้งละสองลิตรสามวันรดน้ำทีนึงนะแต่ถ้าเรารดน้ำทุกวันหรือวันเว้นวันจะเหลือแค่น้ำมันครึ่งลิตรแค่นั้นเองครับในคลิปนี้ผมรดน้ำต้นไม้ตั้งแต่เช้านะครับ ก็หลายจุดเหมือนกันทั่วสวนก็ใช้น้ำมันเพียงแค่ครึ่งลิตรเท่านั้นเองปีกผีเสื้อหลายร้อยจุดนะครับเพราะว่ามันมีความชื้นอยู่แล้วนะครับเราแค่เติมความชื้นเข้าไปอย่างที่สองก็คือประหยัดเวลาและก็ประหยัดแรงงานครับหลายปีก่อนผมเคยชะล่าใจในช่วงหน้าแล้งนะครับก็ สามสี่ วันก็ค่อยมาติดปั๊มทีหนึ่งแต่ติดปั๊มทีเนี่ยน้ำมันไม่ต่ำกว่าสามลิตรนะครับแถมยังทำให้เสียเวลาเพราะว่ามันต้องใช้เวลานานต้องเดินดูทั่วสวนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยน้ำมันครึ่งลิตรสามารถรดน้ำได้ทั้งสวนเลยหลายร้อยจุดอยู่นะเพราะว่าเราแค่เติมความชื้นนะครับเหมือนกับเราเติมน้ำใส่แก้วแล้วทิ้งไว้หลายๆวันเนี่ย มันก็จะระเหยออกไปตามระยะเวลานะครับตามสภาพอากาศด้วย สมมติว่าระเหยออกไปครึ่งแก้วเราก็เติมมาครึ่งแก้วแต่ถ้าเราเติมไปเรื่อยๆน้ำในแก้วนั้นก็จะเต็มอยู่เรื่อยความชื้นก็จะมีอยู่เรื่อยนะครับเหมือนเราให้น้ำต้นไม้นี่เองข้อดีอย่างที่สามก็คือต้นไม้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะว่าดินมีความชื้นอย่างต่อเนื่องรากแก้วรากฝอยรากแขนงของพืชเนี่ยสามารถชอนไชไปในสภาพดินที่มีความชื้นไปดูดซับดูดซึมธาตุอาหารต่างๆได้และที่สำคัญครับ ดินที่มีความชื้นเนี่ยจะมีกลุ่มจุลินทรีย์หรือแบคทีเรีย เข้ามาอาศัยนะครับมันก็จะไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆที่มีอยู่ในดินเป็นธาตุอาหารพืชต่อไปทำให้ต้นไม้ไม่เกิดการชะงักการเจริญเติบโตนั่นเองเหมือนกับต้นไม้ที่เจริญเติบโตในช่วงหน้าฝนนั่นเองครับแตกยอดถอดใบไปเรื่อยแต่ถ้าใครมีวัสดุคลุมดินนะครับหาเศษใบไม้ใบหญ้ามาคลุมไว้ก็จะช่วยยืดความชุ่มชื้นออกไปก็จะประหยัดกว่านี้อีกนี่ก็คือเคล็ดลับที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้ การให้น้ำต้นไม้หน้าแล้งแบบประหยัดประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งแรงงานประหยัดทั้งน้ำมันนะครับสำหรับคนที่ใช้น้ำมันนะแต่ถ้าโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ว่าอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นความรู้เสริมนะครับลองทำตามวิธีนี้ดูสวัสดีครับ